สวัสดีเด้อจ้ามื้อนี้มาพ้อกับสาวอาภัสราสาวเสียงหวาน มื้อนี้ได้ซื้อกล้วยมาเด้อจ้า มานับเบิ่งพี่น้องว่ามีจักหน่วย หวีใหญ่คักพี่น้องบ่เคยพ้อเคยเห็น
24หน่วย
มีทั้งหมด24หน่วยเหรอ
24หน่วยสิไปยี่จังไดเนาะ
24 หน่วย นับเบิ่งเนาะ
โอ้ยลาวเอิ้นว่าสาวตัวเนาะ
เอาหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นับไว้แน่ นับเล่นๆแน่
เจ็ดแปดเก้าสิบ
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
11 12 ฮอดใส่ละลืมแล้วเอาไหมเอาไหม
20 21 22 23 24 24 หน่วยนั่นล่ะ
เอาไหมเอาไหมนะ บ่นับใหม่กันลืม
หน่วย
หนึ่งหน่วยสองหน่วยสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เอ้า
21 22
เอ็ดตัวสองตัวสองหน่วยเหรอ
นับจังไหนว่าเป็น22
ก็ยังว่าอยู่นี่แหล้วนับผิดบ่เนาะบัดนี้
โอ้ย 24หน่วย
เฮาสี่หน่วยบ่
เดี๋ยวสินับให้เบิ่ง
เอออันนับใหม่อ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22
เอ้า
เอ้าหายไปไหนหายไปใส่สองอยู่มองนี่ล่ะ
เจ้าบ่เจ้านี่บ่แม่นอันนี้บ่
นี่ 2 3 4โอ้ยเจ้าก็ได้
อันนี้ อันนี้บ่แม่นอันนี้บ่แม่น
เออแม่นแล้ว
มันมีเจ้านับในเซาซีหน่วยข่อยนะ
ปล่อยเนี้ยออกเลย
ข่อยเน็บได้22หน่วยเจ้าคือได้24หน่วยนะบัดนี้ อาดกล้วยเครือใหญ่พี่น้องได้22หน่วยคิดนะ
โอ้ยแค่นี้ก็ใหญ่ก็หลวง
กล้วยกล้วย
โอ้ยแค่นี้ก็ใหญ่ก็หลวง
กล้วย โอ้ย
โอ้ยอย่าหลงดิ
กล้วยกล้วย
ว่าแล้วว่าแล้วโอ้ยแค่นี้ก็ใหญ่ก็หลวง
กล้วยเครือนี่
เครือใหญ่เครือหลวง
กล้วยเครือนี่ ข่อยก็เว้าบ่ได้
กล้วยเครือนี่เครือใหญ่เครือหลวงเว้าดิ
กล้วยเครือนี่เครือใหญ่เครือหลวง
เครือใหญ่เครือหลวง เว้าให้มันเร็วๆแน่
กล้วยกล้วย โอเคไปละค่ะไม่ไหวแล้ว
เว้าไว้ๆเว้าไหมกล้วยเครือนี่เครือใหญ่เครือหลวง
กล้วย กล้วยเครือนี่เครือใหญ่เครือหลวงกล้วยกล้วย
เว้าสาว
โอ้ไปแล้วบ่ไหวแล้ว
ดอกจำปีเน็บหูอีปีดอกจำปีเน็บหูอีปีดอกจำปีเน็บหูอีปีเอาว่าดิ
โอเค ดอกจำปีเน็บหูอีปีดอกจำปีเน็บหูอีปีดอกอีปีโอ๊ยไปแล้วบ่ไหวแล้ว